ลุงเขาจะปรับปรุงจากนักปฏิวัติได้เหรอครับเขาคือคนที่รัฐประหารเข้ามาภาพนั้นเขาไม่มีวันปรับปรุงได้ครับแล้วผมมองว่าลุงแกแก่เกินจะมาทำงานการเมืองแล้วครับหยุดเถอะครับพักเถอะครับผมมองว่าสิ่งที่ลุงทั้งสองทำมาเนี่ยมันก็นานแล้วแปดปีแล้วเต็มๆแล้วแต่เราก็ไม่ได้เห็นว่าประเทศชาติมันจะดีขึ้นคือมันสงบอ่ะมันสงบจริงแต่มันสงบแบบไม่เหลืออะไรเลยปล่อยให้เด็กๆทำมั่งครับ position ของเราคือประชาธิปไตยเต็มใบครับเป็นพรรคการเมืองที่เทาๆดำๆหน่อยที่กล้าพูดเรื่องที่สังคมส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดแล้วกันครับนั่นคือ position ของเรา บางทีผมก็อาจอยากจะเป็นนายกกับเขาบ้างนะ ไม้เด็ดเหรอครับไม้เด็ดก็คือการพูดความจริงนี่แหละครับผมว่าสังคมไทยมันขาด ขันมันขาดการพูดความจริงมานานแล้วอย่างเช่นเรื่องหวยเรื่องบ่อนเรื่องซ่องเนี่ยมันไม่มีใครพูดถึงในมิติที่จะจับปัญหาขึ้นมาไว้บนโต๊ะแล้วก็จับมันมาแก้ไขแบบจริงๆจังๆสักทีพอมันไม่มีการแก้ไขเนี่ยมันทำให้เกิดการคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นไม้เด็ดของเราก็น่าจะเป็นการหยุดส่วยหยุดการคอร์รัปชันเพราะผมถือว่าทั้งส่วยและคอร์รัปชันเป็นสาเหตุของปัญหาทั้งหมดในสังคมไทยครับคือถ้ามันถูกกฎหมายปุ๊บมันจะเรียกเก็บส่วยไม่ได้ส่วยนี่ผมไม่ได้หมายถึงตำรวจนะผมหมายถึงทั้งระบบตั้งแต่ข้าราชการ ตำรวจรัฐมนตรี มันรับกันหมดนะครับสิ่งหนึ่งที่มันทำได้แน่นอนก็คือ เรียกร้องให้สังคมหันกลับมามองว่าปัญหาหวยมีจริงปัญหาบ่อนมีจริงปัญหาซ่องมีจริงเพื่อที่จะได้รับการแก้ไขในอนาคตอย่างน้อยพรรคเปลี่ยนขอเป็นตัวเลือกขอเป็นคนสร้างปัญหาให้สังคมไทย สร้างเพื่อถูกที่จะเอามาแก้ไขครับง่ายๆเลยอ่ะเมื่อก่อนไม่มีกองสลากพลัดมันก็จะไม่มีหวยเกินราคา ไม่มีใครบอกเลยว่าหวยเกินราคามีแต่ตรวจไม่เจอไม่เจอจนมามีกองสลากพลัดเกิดขึ้นในประเทศไทยทางหน่วยงานราชการก็เลยตื่นตกใจแล้วก็ตื่นตูมจนลุกขึ้นมาแก้ปัญหาหวยเกินราคาจนณวันนี้ก็มีการแก้ไขปัญหาได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังไม่ทั้งหมดเพราะถ้าแก้ทั้งหมดก็จะไปกระทบกับกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์ก็เลยยังแก้ไม่หมดเราก็อยากจะมาพูดนี่แหละว่าหวยมันเกินราคามันมีวิธีที่แก้อยู่ ก็คือการพิมพ์เพิ่มด้วยนโยบายหวยโอกาสแล้วมันก็จะแก้ปัญหาหวยราคาแพงได้แก้ปัญหาหวยขาดตลาดได้แก้ปัญหาต่างๆที่มันสะสมอยู่ได้ อย่างแรกเลยก็คือจะต้องเป็นอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายก่อนต้องแก้กฎหมายให้การค้าประเวณีไม่ผิดกฎหมายก่อน ส่วนการขึ้นทะเบียนไม่ว่าใครจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอันนี้อยู่ที่ความสมัครใจถามว่าขึ้นทะเบียนเพื่ออะไรขึ้นทะเบียนเพื่อได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานอย่างเช่นผู้หญิงที่ทำงานอยู่ในอาบอบนวดซึ่งเราบอกว่าไม่มีค้าประเวณีทั้งๆที่มันค้ากันอยู่ทุกวัน แล้ววันละห้าหกรอบต่อคน แล้ววันวันหนึ่งมีผู้หญิงขายตัวอยู่ในอาบอบนวดเนี่ย ผมว่าเป็นพันรอบนะ แล้วเรามานั่งบอกว่าไม่มีแล้วผู้หญิงเหล่านี้เวลาเจ็บปวดป่วยไข้ไม่ได้รับการรักษาเวลาโดนรังแกเวลาโดนเอาเปรียบไม่ถูกดูแลเลยยังไม่รวมถึงผู้หญิงที่รับงานด้านนอกเด็กเอ็นเด็กวี ที่ไปตามคอนโดไปตามอะไรอย่างนี้อีกที่บางทีก็โดนบังคับมอมเหล้าซึ่งเราก็เห็นมาแล้วอย่างรายของที่เสียชีวิตไปสองสามคน มันก็ไม่ได้รับการดูแลตามกฎหมายมันกลายเป็นว่าเขาเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด เราจะทำยังไงให้เรื่องที่มันมีอยู่ในสังคมเนี่ย มันได้รับการคุ้มครอง ผมไม่ได้บอกว่าผมจะส่งเสริมให้คนขายตัว เรื่องการขายตัวหรือไม่ขายตัวมันเป็นสิทธิ์ของเขา มันควรเป็นสิทธิเสรีภาพในร่างกายเขาตราบใดที่เขาไม่มาขายบนหัวผมผมก็ไม่ว่าหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะไปขายตัว มันก็ควรเป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราควรจะควบคุม ว่าไม่ให้มีเด็กเข้ามา ไม่ให้มีการล่อลวงไม่ให้มีการหลอกลวงไม่ให้มีการรังแกกัน สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีการซื้อตัวเด็กจากที่บนดอยแล้วเอาขึ้นรถมาขายตัวในกรุงเทพ ตามอาบอบนวดต่างๆพอหมดอายุก็ส่งไปตามต่างจังหวัดต่อไปเราแกล้งปฏิเสธว่าไม่เห็นเรื่องพวกนี้ไม่ได้แล้วครับ ผมเลยรู้สึกว่าหนึ่งเลยการค้าประเวณีต้องไม่ผิดกฎหมายส่วนการขึ้นทะเบียนควรเป็นความสมัครใจส่วนการที่เขาจะประกาศตัวว่าเป็นหรือไม่เป็น อันนั้นเรื่องของเขาแล้วการควบคุมการขายบริการก็ควรจะถูกควบคุมเฉพาะสถานบริการ บางแห่งเป็นโซนนิ่งตัวเลขเศรษฐกิจเอาง่ายๆเลยว่า ผู้หญิงเหล่านี้ ทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนอยู่แล้วแหละ ถ้าถ้าคนเคยมาเดินห้วยขวางอ่ะผมมาเดินห้วยขวางแต่ผมอายุสิบเจ็ด จะเห็นเลยว่าผู้หญิงทำงานกลางคืนที่อยู่แถวแถวห้วยขวางเนี่ย ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายอะไรเต็มถนนไปหมดยังไม่รวมถึงแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์พ่อแม่พี่น้องเขาที่อยู่ต่างจังหวัดลูกหลานเขา น้องเขาที่เขาส่งเรียน คือมูลค่าเศรษฐกิจมันเยอะมากแต่ว่าเราไม่เคยไปวัดมันจริงๆเพราะมันอยู่ใต้ดิน แต่ผมเชื่อว่าเยอะมากจริงๆครับ เราจะไปไขว้กับใครมั่ง ง่ายๆเลยด่านแรกที่เราน่าจะเจอก็คงจะเป็นตำรวจแหละครับเพราะเมื่อเพราะว่ามันจะมีสองส่วนนะส่วนแรกถ้าสมมุติมันไม่ผิดกฎหมายปุ๊บเนี่ย ตำรวจจะเก็บสวยไม่ได้ แต่ผู้ประกอบการจะไปเจอสวยอีกรูปแบบหนึ่ง สวยใบอนุญาตอาจจะโดนตั้งแง่มานั่งคอยจับว่าผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ผิดตรงนู้นผิดตรงนั้น แต่อย่างน้อยถ้าเราทำ ยอมรับว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นแล้วเริ่มแก้ปัญหาแม้กระทั่งมันจะลดลงไปแม้แต่นิดเดียวในอนาคตมันจะถูกแก้จนหมดในที่สุดครับ ก็ต้องให้เขาปรับตัวครับต้องให้เขายอมรับความจริงสักทีลืมตาแล้วก็มองความจริงว่านอกวัดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวัด คนไม่ได้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันหมด ในในในโลกของเราเนี่ยมันมีคนหลากหลายแบบมีคนหลากหลายอาชีพและการที่มีผู้หญิงขายตัวเขาก็ไม่ได้ผิดตราบใด ที่เขาทำบนร่างกายของเขาตราบใดที่เขาทำในพื้นที่ของเขาตราบใดที่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเขาไม่ควรจะผิดเหมือนกันในการที่คุณเดินเข้าวัด โสเภณีก็ไม่ได้บอกว่าคุณผิดเพราะฉะนั้นผมว่าเราควรยอมรับความจริงแล้วก็มองความ มองมองข้อดีที่มันจะเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นจะลดไม่ให้เด็กเข้ามาวงจรนี้ ยกตัวอย่างเช่นจะทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ไม่โดนรังแกไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะล่าสุดเห็นมี อะไรทหารเซ็กเถื่อน ไปตุ๋ยผู้ชายจนเลือดออกอะไรเนี่ยมันมีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราอยากให้มองข้อดีครับว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันจะทำให้คนเหล่านี้ไม่โดนรังแกมันจะทำให้เด็กไม่เข้ามาในวงจรนี้ โมเดลเรื่องบ่อนไม่มีอะไรมากเลยครับก็คือ จริงๆแล้วบ่อนเนี่ยถ้าจะคุมให้ได้มันคือเรื่องเดียวเลยคือการเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย พอมันถูกกฎหมายปุ๊บเนี่ยเรามีโมเดลเยอะแยะโมเดลสิงคโปร์ก็ได้โมเดล จากอังกฤษก็ได้ซึ่งผมไปดูมาทั้งสองที่ทั้งสองที่ค่อนข้างเข้มงวดแม้กระทั่งจีนเองจีนเองก็เข้มงวดเรื่องบ่อนคาสิโนมากแม้กระทั่งญี่ปุ่นซึ่งเป็นอนุรักษ์นิยมสุดๆตอนนี้ก็ กำลังทำบ่อนคาสิโน โลกมันไปในระดับที่เราไม่สามารถห้ามเรื่องเหล่านี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราห้ามไม่ได้เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะอยู่ยังไงกับมัน อย่างบ่อนออนไลน์เนี่ยอยู่ทุกทั่วทั่วที่ทุกพื้นที่เลย เพราะฉะนั้นการที่จะคุมบ่อนออนไลน์เนี่ยผมมองมันง่ายมากนะเพราะทุกอย่างมันอยู่บนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะทุกอย่างมันมี blueprint มันมี footprint หมด เขาทำอะไรเขาโอนเงินเท่าไหร่เขาเสียเท่าไหร่มันตรวจสอบได้ อายุเท่าไหร่ห้ามเล่นเล่นเกินเท่าไหร่ห้ามห้ามเล่นต่ออย่างเงี้ย ผมมองว่าการทำให้ บ่อนมันถูกกฎหมายเนี่ย มันทำได้เลย แต่ทีเนี้ยเราต้องไปกำกับดูแลว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย บังคับได้จริงไหม ยังมีการรับส่วยอยู่ไหม ปีละแสนกว่าล้านครับปีละแสนกว่าล้านเท่าที่ผมคิดนะถ้าตีเป็นภาษีสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณนั้นอยู่แล้วตอนนี้คนที่รวยมีแต่เจ้าของบ่อนกับตำรวจที่เก็บส่วย แล้วก็ ผู้ใหญ่หลายๆคนที่เอาเงินไปหาเสียงไปเยอะแยะมากมาย ก็นั่นแหละฮะโอกาสที่เราเสียยังไม่รวมถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจที่ คนทำงานบ่อนออนไลน์ตอนนี้ต้องไปทำอยู่ตามตะเข็บชายแดนเงินก็ไหลออกไปข้างนอกคนไทยที่เล่นคาสิโนในประเทศไทยที่นั่งรถออกไปเล่นตามบ่อนตะเข็บชายแดนเราสี่ห้าสิบบ่อนเนี่ย เราก็เสียเงินให้ต่างชาติแล้วต่างชาติอย่างเขมรอย่างพม่าแม่สายปอยเปตเนี้ยเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาไม่เห็นเลยนะว่าเราเป็นคนไทยมันโกงสะบัด มันกินสะบัดเลยแล้ว เงินพวกนี้มันควรจะอยู่ในประเทศไทยครับ แล้วก็ไม่รวมคนจีนที่ชอบบินมาเล่นอีก แทนที่เขาจะบินมาลงในเมืองไทยเพราะว่าประเทศไทยเราอะทรัพยากรครบ การท่องเที่ยว ธรรมชาติ งานบริการ โสเภณี มันมีครบอะมันมีครบที่จะ ที่จะเป็นโอกาสในการเปิด เศรษฐกิจใหม่ๆแค่เรายอมรับมัน แล้วก็ เปิดโอกาสให้ประเทศชาติบ้าง ไม่ใช่เปิดโอกาสให้แต่ตำรวจกันในบ่อน ประเทศชาติมันจะรวยขึ้นและดีขึ้นครับ เขาก็บอกว่าโอเคเขาบอกมันถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องพูดผมว่าสังคมณปัจจุบันเนี่ย มันถึงเวลาแล้วทุกคนรู้แล้วว่าไอ้สามสิ่งนี้มันเป็นปัญหาอยู่ในประเทศไทย เพียงแต่ไม่มีคนอยากพูดอยากแก้ไขเขาเองก็เต็มอกไอ้การที่จะพูดออกมาเนี่ยเขาเองก็ไม่อยากเป็นผู้ร้ายในสังคมแต่เมื่อมีคนมาพูดเขายินดีเขายินดีจะยอมรับว่ามันมีคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นหวยใต้ดินกันทุกคน อันนี้เราก็รู้อยู่ นะครับผู้ชายไทยทุกคนต้องเคยเข้าซ่องอ่ะ อันนี้เราก็รู้อยู่ เรื่องอะไรกัน หวยบ่อนซ่องครบแล้วเนี่ย คือ ผมว่า คนเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าผมจะทำหวยทำบ่อนทำซ่อง คนเขาสนใจที่ผมพูดความจริงออกมา คนเขาอยากได้คนที่พูดแบบตรงไปตรงมาสะท้อนปัญหาสังคมออกมาตรงๆอย่างปัญหาคนหาเช้ากินค่ำมีอะไรเราก็พูดออกมาปัญหาหวยบ่อนซ่องเป็นยังไงเราก็พูดออกมาคนเขาอยากได้ยินคนที่มีความรับผิดชอบในสังคมนี้คนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นรัฐมนตรีคนที่ รับผิดชอบปัญหาเหล่านี้พูดออกมามันจะได้ถูกการถูกแก้ไขสักที คือโลกนี้มันเป็นโลกแห่งข้อมูล เพราะฉะนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเหลือแต่คนจะนำแมสเซจไปแก้ไขเฉยๆครับ อยากครับอยากให้เขาจำว่าเราเป็นคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความจริงในประเทศนี้เราไม่ได้ต่อสู้เพราะเราอยากจะส่งเสริมแต่สิ่งที่เราอยากต่อสู้เพราะเราอยากจะแก้ไขปัญหาที่มันอยู่ใต้ดินมานานอยากเอามันขึ้นมาผมมองว่ามันเป็นโอกาสของประเทศไทยโอกาสและจังหวะที่ดีที่คนพร้อมจะรับความจริงแล้ว ประเทศไทยควรเลิกตอแหลได้แล้วครับผมมองว่าเราน่าจะเป็นพรรคเล็กที่ ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดพรรคหนึ่ง ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ บางทีผมก็อาจอยากจะเป็นนายกกับเขาบ้างนะก็คือถ้าเราเราเราตั้งใจเข้ามาทำงานการเมืองจริงๆครับเราไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจแต่เราก็ต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะไปยาวหรือจะไปสั้นก็ได้เพราะว่าหนึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าการเมืองคืออะไรถ้าผมเข้าไปแล้วมันดีมันสามารถแก้ไขปัญหาประเทศชาติได้ผมก็จะทำพรรคเปลี่ยนต่อไปแต่ถ้าผมเข้าไปแล้วมันแก้ไขปัญหาประเทศชาติไม่ได้ผมอาจจะถอยแล้วให้ทีมงานทำต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวผมเองผมคงยังไม่รับปากว่ามันจะยาวไหมแต่ถ้าผมได้รับเลือกเข้าไปผมก็ต้องอยู่จนจบวาระแล้วต้องทำเต็มที่จนจบวาระอยู่แล้วครับ Position ของเราคือประชาธิปไตยเต็มใบครับคือเราไม่ร่วมกับพรรคที่เป็นหรือเคยเป็นเผด็จการแน่นอนนะครับพรรคไหนที่ได้รับการเลือกจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่งเราจะอยู่ข้างพรรคนั้น หยุดเถอะครับพักเถอะครับ เพราะว่าผมมองว่าสิ่งที่ลุงทั้งสองทำมาเนี่ยมันก็นานแล้วแปดปีแล้วเต็มๆแล้ว แต่เราก็ไม่ได้เห็นว่าประเทศชาติมันจะดีขึ้น คือมันสงบอ่ะมันสงบจริงแต่มันสงบแบบไม่เหลืออะไรเลย ปล่อยให้เด็กๆทำบ้างครับถ้าคุณรู้จักนักการเมืองเหมือนผมคุณจะบอกว่า ผมเก่งกว่าเยอะเราไม่มี เราไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองก็จริงครับแต่เรามีความรู้มีความสามารถมีความตั้งใจที่จะเข้าไปทำแล้วงานการเมืองเนี่ยมันก็เหมือนงานบริษัทแหละครับมีนายกเป็น ซี อี โอ มีรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายต่างๆแล้วก็มี คณะทำงานอีกคณะหนึ่งใหญ่ๆที่คอยขับเคลื่อนประเทศซึ่งเหมือนบริษัทให้เดินไปข้างหน้าติดต่อสื่อสารค้าขายกับต่างประเทศมันเหมือนกันหมดแหละครับมันอยู่ที่ว่า คนที่ได้รับผิดชอบเนี่ยจะทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ทางการเมืองครับขอแค่มีความรู้ความสามารถก็น่าจะเพียงพอเราคงเป็นเรื่องของความตรงไปตรงมาที่เรากล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกที่ผมไม่เข้าร่วมกับพรรคใหญ่พรรคอื่นเขาก็เพราะว่าผมกลัวว่าเข้าไปแล้วผมจะไม่ได้พูดไม่ได้ทำในสิ่งนี้ผมขอเป็น เป็นพรรคการเมืองที่เทาๆดำๆหน่อยที่กล้าพูดเรื่องที่ สังคมส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดแล้วกันครับ นั่นคือ position ของเราสามล้านเสียงครับ สามล้านเสียงมันเพียงพอต่อการขับเคลื่อนนโยบายสามล้านเสียงมันเพียงพอต่อการ ยกมือเวลาจะขออะไรสักอย่าง สิบปีข้างหน้าผมห้าสิบใช่ไหมครับผมห้าสิบอีกยี่สิบปีก็จะเป็นน่าจะเป็นเด็กยุคสามสิบตอนนี้ขึ้นมาประเทศไทยน่าจะเป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงน่าจะหายไปจนเกือบหมด และตัวแทนของประชาชนน่าจะมีสิทธิ์มีเสียงจริงๆครับการเลือกตั้งครั้งนี้คือการเปลี่ยนประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนจาก หน้ามือเป็นหลังมือ เนื่องจากว่าตอนนี้คนไทยทุกคนเนี่ย รู้แล้วว่ารู้แล้วว่าแปดปีที่ผ่านมาเมื่ออยู่ฝั่งเผด็จการมันเกิดอะไรขึ้น คนไทยทุกคนอยากเปลี่ยน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนออกไปเลือกครับ ออกไปเลือกพรรคที่ท่านชอบออกไปเลือกพรรคที่ท่านคิดว่าเขาจะแก้ปัญหาท่านได้ครั้งนี้มันสำคัญจริงๆครับก็ฝากพรรคเปลี่ยนด้วยนะครับถ้าคุณอยากได้พรรคการเมืองที่สามารถพูดถึงปัญหาอย่างตรงไปตรงมาและตั้งใจในการแก้ไขปัญหาจริงๆฝากพรรคเปลี่ยนบัตรสีเขียวกาเบอร์ยี่สิบได้ทั่วประเทศครับ